ผมเป็นคนที่ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กครับ รูปแรกที่เริ่มวาดก็คือเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้แบบมาจากธนาคารธนาคารหนึ่งครับ ก็ฝึกมาเรื่อยๆ จนได้มีโอกาสตอนชั้นป.5 ครับ ได้มีโอกาสไปแข่งที่ที่หนึ่งครับ โดยวันนั้นก็คือได้โจทย์เป็นในหลวงของแผ่นดิน เด็กป.5 ก็คือไม่ได้คิดอะไรเยอะอยู่แล้วครับ ก็คืออย่างแรกที่เลยนึกถึงเลยก็คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อมีเศรษฐกิจพอเพียงก็คือจะต้องมีกังหันน้ำชัยพัฒนาครับ แล้วพอมีกังหันน้ำ น้ำตรงนั้นล่ะจะมาจากไหน ก็คือมาจากฝนหลวงครับ นั่นคือ 3 องค์ประกอบที่อยู่ในรูปภาพวาดวันนั้นครับ ก็คือตรงกลางจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นรูปของธงชาติที่ปลิวไสวครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นพื้นที่ของ ฝนหลวงครับ ด้านล่างจะเป็นพื้นที่ของทุ่งนา แล้วก็มีกังหันน้ำชัยพัฒนา คือมีแค่นั้นเลยครับ ตอนนั้นก็คือด้วยความเป็นเด็กแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว นอกจากรางวัล ใช่ครับ ผมอาจจะไม่ได้เกิดในยุคที่ เห็นในหลวงทำงานอย่างหนัก เห็นในหลวง เหงื่อท่วมตัวอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้เห็น ผมไม่ได้เห็นในยุคนั้น แต่คนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย คนรอบข้างหลาย เล่าเสมอว่าจะมีคนคนหนึ่งนะที่ทำเพื่อส่วนรวมได้โดยที่ไม่บ่นเลย ขอแค่ส่วนรวมมีความสุขแค่นั้น คนคนนั้นก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ และ อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คือ ท่านคือพระราชา พระองค์คือพระราชา ท่านไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำให้รองเท้าของท่านเปื้อนดิน เปื้อนฝุ่น หรือว่าเปื้อนโคลนตมต่างๆ แต่ท่านก็เลือกที่จะทำเพื่อประชาชน ประชาชนชาวไทย
เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี